ความรู้สึกที่มงลงพูดให้แฟนๆได้รับฟังหน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างในนาทีนั้น
ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรค่ะ speechless มาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบตื่นเต้นช็อก ด้วย ก็ต้องขอบคุณทีมกรรมการที่เลือกแอนมาเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะ
อืม
แอนพยายามจะพัฒนาตัวเองทุกวัน
อืม
แล้วก็จะทำให้เป็นตัวแทนที่ดีที่สุด
อืม
จะได้เอามงสามกลับมาให้คนไทย
ความกดดันต่างๆที่เราแบกไว้มันโล่งไปเลยไหมคะจังหวะที่เรารู้ว่าเราได้สวมมงกุฎเลย
ค่ะ จริงๆ ตอนแอนได้เดินวันนี้ค่ะ แอนพยายามแบบ
ผ่อนคลาย
ทิ้งทุก ผ่อนคลายทุกทุกอย่างที่แอนได้ถือด้วยอะค่ะ
อืม
เพราะว่าเห็นว่าเป็น opportunity ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วแอนแบบ
อืม
โอเค อะไรก็เกิดขึ้นก็ให้มันเกิดขึ้นแพ้หรือชนะแอนก็happy ที่ได้มา อยู่บนเวทีนี้กับผู้เข้าประกวดทุกคน
อืม
แต่ว่าตอนได้ชนะก็แบบอ่ะ yes thank you finally ร้องไห้ได้แล้ว
<laughs> เออ เออ เออสำหรับวันนี้รอบไหนที่น้องแอนรู้สึกว่า
มัน
จะทำดีที่สุดหรือว่าแบบว่ารู้สึกยากที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้สึกว่าจดจำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยชุดว่ายน้ำราตรีตอบคำถามเออ
moment ไหน
moment ไหน
ทุก moment เลยอะค่ะ เพราะว่าแอนพยายามทำให้เต็มที่ในทุก
อืม
moment ที่แอนได้ทำนะคะ
อืม
ตอบคำถามก็ยากอยู่แล้ว เพราะแอนเป็นคนที่แบบพูดเยอะแล้วก็คิดเยอะ
เออ
แล้วก็พยายามที่จะกระชับให้มันอยู่ใน 30 วิใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งที่แอนต้องมา
อืม
train ตัวเอง แล้วก็หรือว่าหาtrain เพื่อที่จะไปเอลซัลวาดอร์นะคะ แต่ว่าทุก moment เป็น moment ที่แอนเก็บไว้ในใจแอนแน่นอน
น้องเจสซี่คะตอนจับมือมีพูดอะไรกันบ้างไหมลูกเออ
เจสซี่ เออได้พูดอะไรกันไหม
No ก็ไม่พูดเลยค่ะ แต่
<laughs>
<laughs> เราเคยล้อเล่นกันเรื่องอันนี้กับอันนี้
เออ
ก็จะมีmoment นิดนึง แต่อยากจะบอกว่า
ค่ะ
Anne deserves the crown. It was very good competition. เจสซี่รู้สึกว่า เป็นอะไรที่สอนเจสซี่ได้เยอะมาก โตขึ้นมากในระยะเวลาสั้นๆ มากๆ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าทีมปีนี้คือแข็งแกร่งที่สุด
ค่ะ
รู้สึกว่าถ้าไม่มีอาพี่วีนาหรือแอน or even like everyone here มันจะไม่สนุกเพราะเราจะมีmoment ที่แบบอ่ะอันนี้คนนี้ shine คนนี้ shine อะไรเงี้ย ก็เลยอยากบอกว่า thank you มาก ๆ ที่มีคู่แข่งที่
สมศักดิ์ศรี
เป็นคู่แข่งจริง
เออ
สมศักดิ์ศรีสมน้ำสมเนื้อ
ๆแล้วก็อยากจะใช่ congratulate Anne จริงๆค่ะ
ค่ะ
It was her day and she really does deserve it, so let's now us four girls support her to go to El
เออ
Yeah.
Salvador.
อ่าน้องเจสซี่เสี้ยวนาทีหนึ่งมีเสียดายไหมคะอีกนิดเดียวเท่านั้นจะแบบเข้าถึง
อ่าไม่เสียดายค่ะเจสซี่เชื่อว่า everything happens for a reason แล้วก็เป็นบทเรียนอีกหนึ่งบทเรียนในชีวิตนี้ค่ะ
อืม ค่ะ เออมีคำถามที่อาจจะตามมาบ่อยๆหลังจากนี้ว่าจะมีโอกาสกลับมาหรืออะไรไหมหรือจะยืนยันคำเดิมว่ามาครั้งเดียว
มา ครั้งเดียว
หรือขอคิดก่อนดีหรือยังไงดี
หรือ
เจสซี่เป็นคนที่สำหรับส่วนตัวนะเจสซี่ทำอะไรแล้วแล้วถ้ามันไม่ใช่ part ของเราหรือว่าเรารู้ว่า มันฝืนจะกับใจเราหรือว่าในอนาคตมันมีโอกาสอะไรมาก็จะเป็นคนค่อนข้างที่เดินเดินไปเรื่อยๆเพื่อหาทางของเราอันนี้เป็นทางของแอน so let's support แอนแล้ววันหนึ่งก็เชื่อว่าจะมี way ของเราค่ะ
น้องวีนาล่ะคะมาครั้งนี้เราพอใจกับผลงานตรงนี้มากขนาดไหน
ค่ะ ค่ะก็รู้สึกว่าพอใจมากนะคะทำได้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าสนุกในกับในทุกๆวันนะคะก็รู้สึกว่าเป็นการจบบทบาทนางงามที่ดีค่ะ
อืม เออ โอ้โห
หลายคนก็มองว่าเราเป็นอีกหนึ่งนางงามที่เก่งมากมาทุกมา3 ปีเข้า5นะ3 ปีมียากมากที่จะมีคน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างแบบแฟนนางงามชื่นชมเยอะมาก
ค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็น challenge หนึ่งอะนะคะที่รู้สึกว่าเราทำได้แล้วเราก็ประสบความสำเร็จพอสมควรในการที่จะ deliver งานออกมาให้มันเหนือความคาดหมายในแต่ละวันนะคะก็เป็นความรู้สึกดีใจแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคอยติดตามวีนาแล้วก็ติดตามแอนในเส้นทางสู่เอลซัลวาดอร์ด้วยเพราะว่าคิดว่าเราน่าจะทำอะไรสนุกๆด้วยกันแน่นอน
อืม อืม
ใช่ใช่
อะไรที่ทำให้น้องวีนาสู้จนถึงวันนี้ยังเป็นวีนา
ค่ะ
ยังเป็น
ค่ะ
อยู่ในเวอร์ชันนี้อะ
ดี
ก็วีนารู้สึกว่าเวลาเราทำในสิ่งที่รักแล้วก็เราทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าสนุกแล้วมันเป็น
ค่ะ อืม
passion ของเราจริงๆเราจะไม่รู้สึกฝืนหรือว่าเสียดายหรือเหนื่อยนะคะวีนาถึงแม้วันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปถึงในจุดมุ่งหมายที่เราอยากจะได้แต่มันก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจะต้อง
ค่ะเออ
ท้อแท้หรือว่าเรายอมแพ้มันอาจจะมีหลายๆ
อืม
way เหมือนที่เจสซี่บอกว่าทางนี้อาจจะไม่ใช่ way ของเราจริงๆลองมา3รอบแล้วรู้แล้วแหละว่าไม่ใช่
อืม
way ของเราแล้วแหละไปทำอย่างอื่นดูแล้วกันค่ะบางทีอาจจะมีอะไรที่เหมาะสมกับเรามากกว่า
เออเออ ค่ะ
ประกาศแขวนส้นสูงเลยไหมครับ
<laughs> ก็ไม่ได้แขวนส้นสูงนะกันแต่คิดว่าอันนี้คือครั้งสุดท้ายของการประกวดนางงามอะค่ะ
อ่า ก็ยังใส่ส้นสูง
โอเคอานารินลูกวันนี้ก็เต็มที่สุดๆมากๆเหมือนกัน
เต็มที่ค่ะ
เออ
พอใจค่ะ แล้วก็happy มากๆก็ประเมิน
อืม
Miss Universe มาแล้ว
ค่ะ
ก็ขอฝากไว้ว่า
เออ
จะตั้งใจซ้อมทุกวันให้ดี แล้วเจนก็ได้ทำสิ่งที่เจนรักมากๆก็พอใจแล้วค่ะ
เออ ค่ะมีอยู่รอบหนึ่งประกาศเป็นคนสุดท้ายเลยลุ้นไหมคะ
รู้อยู่แล้ว
<laughs>
เราประเมินตัวเองทุกวันเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
เอ อ ค่ะรอบตอบคำถามเป็นไงบ้างสำหรับเราอืม
ตื่นเต้นค่ะยอมรับว่าตื่นเต้นเลย
ค่ะ
แต่ก็ทำดีที่สุดแล้ว มันมีอะไรในหัวเยอะมากๆก็พยายามจะกลั่นกรอง
นิชาลูกครั้งแรกโอ้โหประกอบกับใครบ้างเนี่ย <laughs> เออ
เอางี้นะ หนูน่าจะตัดชุดสีเดียวกับพี่ๆนะคะ
มีแฟนนางงามแซวว่าไม่ได้อะไรกู
<laughs>
หนูไม่อ่านไลน์กรุ๊ปอยู่คนเดียวเลย
ค่ะเออ
อย่างน้อยน่าจะมีสีทองบ้างนะคะ
เออ
แต่ว่าดีใจมากๆ รู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของพี่ๆฝากตัวเป็นน้องเล็กของบ้าน <laughs> ด้วยนะคะ
เออ เออเออ
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนสอนหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างให้หนูในกองประกวด เยอะมากๆแล้วก็
อืม อืม
จริง
happy
วินาทีที่แบบว่าประกาศชื่อเราเข้า top 5จริงๆเรามีโอกาสคิดไหมว่าเราจะอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไม่เลยเหรอ
<laughs> ไม่คือหนูอ่ะ
แต่
<laughs>
ไม่
พี่บอกแล้วว่าจะเจอกัน top 5 บอก
เออ
หนูพยายาม happy แล้วหนูไม่อยากที่จะหวังเพราะถ้าหนู
วันนี้ด้วย
ค่ะ
ผิดหวังหนูจะเสียใจ
ค่ะ เออ
แล้ว มาสี่คนแล้วแล้วยังไม่ใช่เราสักทีหนูก็เลยเผื่อใจไว้สรุปพอไปเราปุ๊บหนูก็ร้องไห้แบบ
ค่ะ เออ เออ
ดีใจมากเลยคือครั้งแรกในชีวิตที่มีอะไรแบบนี้ก็ดีใจ
หนู หนูรู้สึกว่าอะไรที่ทำให้หนูมาถึงจุดนี้ได้คะในตลอดการต่อสู้ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเราด้วยใจเรารักที่จะทำบวกกับแฟนนางงามแฟนคลับหลาย
อืม ค่ะ
ๆ คนหนูเป็นแบบใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่มาแล้วก็พอทำผลงานมาได้เรื่อย ๆ ก็มีแฟนคลับมาติดตามเขาก็มาให้กำลังใจก็ดีใจที่เขามีแบบว่าสนับสนุนแล้วก็ทีมแล้วก็ครอบครัว
อืม อืม อืมค่ะอ่ะน้องแอนคิดว่าเราจะ prove ตัวเองเพิ่มเติมยังไงสำหรับเอลซัลวาดอร์ในการไปชิงมงสาม
ค่ะก็เหมือนที่แอนบอกเสมอนะคะทุกวันเป็นโอกาสให้เราพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน
อืม อืม
แล้วแอนเชื่อว่ายังมีอีกหลายอย่างที่แอนต้องพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปเอลซัลวาดอร์เพื่อสำหรับเอามงกลับมาให้ทุกคนใช่ไหมคะ
อืม
อาจจะไม่รู้วันนี้แต่ว่าทุกวันจะ พยายามทำให้ดีที่สุดให้ทุกคนเห็นว่าแอนเป็นคนที่เหมาะสมสำหรับ
อืม
Miss Universe Thailand 2023
เออ รู้สึกไงกับคำแซวแอนแอนแอนคะ
แอนแอนแอน
อาจจะกดดันสำหรับคนปีหน้าเนาะ
เออ
เปลี่ยนชื่อเลยค่ะ
เดี๋ยว
เจสซี่ชื่อแอน
เออ
อ่า
อ่ะขอให้อนุญาตแต่ละคนฝากขอบคุณแฟนๆละกันเนาะว่ายังไงอันนารินก่อนก็ได้ลูกเออ
เชียร์ที่ support เรา
ก่อนอื่นลินขอขอบคุณนะคะ ที่เชื่อใจในตัวลินในตัวพวกเราทุกๆคนเนาะไม่ว่าใครจะขึ้นมายืนในตำแหน่งไหนทุกคนก็พร้อมกรีดร้องเลย
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอ แล้วก็ต่อไปนี้พวกเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
อืม จ้ะเจสซี่ลูกสนันฮอเหมือนกันค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นแบบ นางงามนางงามเลยตั้งแต่แรกไม่เคยมีใครที่ดาวเจสซี่เลย แล้วก็74 Family คือ something ที่มีความหมายสำหรับเจสซี่มาก
อืม
และหลังจากนี้ก็อยากให้74 Family ร่วมส่ง แอนไปนะคะ เพราะว่าเหมือนที่เคยบอกเนาะเราก็มีจุดเป้าหมายว่าจะมงสามละก็อยากให้แฟนๆทุกคน เชียร์เพื่อนของเราไป วันนี้ทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็หวังว่า
ค่ะ
I'll find my path in life.
เออ
<laughs>
<laughs> ขออนุญาตเป็นน้องมีนาก่อน
ค่ะก็ขอบคุณชาวด้อมชาวนาวีนะคะโหวตกันสนั่นมากนะคะแล้วก็ได้รางวัลที่เราต้องการมานะคะก็ขอบคุณมากๆเลยมันเป็นการประกวดที่สนุกมากที่สุดตั้งแต่เคยประกวดมาในชีวิตนะคะแล้วก็แน่นอนหลังจากนี้เนี่ยต้องมีอะไรสนุกๆได้ทำร่วมกันแน่นอน
อืม อืม อืมค่ะคนรักมีนามากจริงๆ
ค่ะ
พูดอะไรกับเขาหน่อยไหมเออ
ก็ขอบคุณมากนะคะที่เชื่อมั่นในวีนานะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้วีนานะคะต่อไปเส้นทางหลังจากนี้เนี่ยอาจจะมีเส้นทางอื่นที่อาจจะสนุกกว่านี้ก็ได้นะคะ
อ่า
อืม ค่ะอ่ะน้องนิชาลูก
นิชา
ก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนเลยนะคะ จากด้อมนิชาเอง แล้วก็จากด้อมพี่ๆ ทุกคนด้วย เวลานิชาไลฟ์ก็จะมีด้อมของพี่ๆ
อืม
เขามาให้กำลังใจ ก็ขอขอบคุณที่เชียร์พวกเรามาจนถึงวัน Final วันนี้ค่ะ
น้องแอนค่ะล้นหลามจริงๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวต้องไปส่งที่เอลซัลวาดอร์ด้วยบอกให้พวกเขาหน่อย
ค่ะก็อย่างแรกนะคะอยากขอบคุณด้อมทุกคนแล้วก็ด้อมแอนนะคะด้อมหลานย่าโมจโกจักรวาลหรือด้อมแม่ชีหรือด้อมทีมแอนโทเนียนะคะอะไรก็ตามต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เป็นพลังบวกให้แอนมาเสมอที่ส่งกำลังใจให้แอนที่ support แอนที่โหวตให้แอน ที่มาหาแอนในทุกทีทุกเวลาเพื่อที่จะทำให้แอนมีรอยยิ้ม แต่แอนอยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนที่ doesn't matter ด้อมไหนที่มา support เราเป็นรอยยิ้มสำหรับเรา You are our happiness and our strength and ทุกอย่างที่เราทำเราทำเพื่อความสุขของคนที่ติดตามเรา แล้วแอนหวังว่า ทุกคนจะ continue to ติดตามผลงานของเราห้าสาวค่ะ แล้วก็จะเจอกันที่สุวรรณภูมิ
สนามบิน
November
อ่า
November
November สำหรับเอลซัลวาดอร์
Member Yeah โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ
congratulations ค่ะ
Congratulations ทุกคนนะคะยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วยค่ะ
เด็กๆนะเก่งทุก